สวัสดีครับแฟนๆ
อ่าผมจะบังอ่าผมแล้วชี้เอาอ่ะ
YouTube
อ่าที่ผมจับอ่ะ
นี้เราชาวรัฐดง พาไปชมการ ผ่าด้วงนะครับ
ดวงตากูได้ดวงอ่ะ
ด้วงมะพร้าวครับ
ทำมันเกินไงหลุดล้อมันล้อ
นี่ครับดู อือหือ กระดึบกระดึบ อือหือดูตัวนู้นครับ
แรงโปรตีนสูงไหมเนี่ย
อืม สุดยอดครับหากินยากมาก
เดี๋ยวนะ
ดูกาเนี่ยถึงกับล้มต้นมะพร้าวกันเลยทีเดียว หนึ่งวันตอมครับ รสอูมามิ นี่ฮะใกล้ๆ กระดึบกระดึบกระดึบสุดยอดครับ นะครับ เราอยู่ในนี้ครับ เก็บมันออกมา อืมนี่ครับอือ
แน่นอนขดมันนี้นะ
นอนโคตร
กระดึบกระดึบครับ
นู่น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 
กลิ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงครับหอมฉุย
นู่น นี่นี่ตัวลกนี่
นี่ครับอืม
นี่นี่นี่
หมดแล้วแกหมดแล้วเหรอ
วางโดนนะขอขี้แตกหายอะ
นี่ครับ
กินหกวงอ่ะ
นี่คือตัวเป็นๆมานะนี่คือตัวตัวที่โตแล้วนะ
อีก
แล้วก็สนจริงๆอะไรนักไม่รู้
ครับ นี่ครับ
อ๋อนี่
ตัวที่โตแล้วเป็นอย่างนี้ครับมันจะบินไปเจาะต้นมะพร้าว
นี่นี่นี่ตัวใหญ่นี่ลองหยิบดิ
ทำให้มะพร้าวตายเลยนะครับ
โถถางอุ้ย
ด้วง ด้วงมะพร้าวครับ
หลวมเนี่ยจะไปกินเพียบเลยอะ
น่ากลัว
นี่เอาไปเลี้ยงไว้กินได้ต่อ
นี่ครับอันนี้ยังเบบีอยู่นะครับอันนี้ลูกมัน
อย่าไปขุนอาหาร
ลงลงกันเลยดูดิ
เดี๋ยวเราจะทำเมนูจากด้วงนี้ครับ
มีไหมอ่ะ
รสชาติ มันอร่อยครับ
กินเหล้าเสริมสมรรถภาพทางเพศ
แม่นแล้ว กินแล้วลุกทั้งคืนครับ
ท้องเสียไหมมันอยู่ที่
ย่าลุกห้องน้ำ ไม่ใช่
ลุงเดี๋ยวผมล้างให้ก่อน
นี่ครับ คือมะพร้าว
อืม
เข้าต้นไหนต้นนั้นเรียบร้อยครับ ได้
ผมว่ามันต้องมีแหละเว้ยตามไอ้นั่น
นี่น่าจะหมดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชม เมนูจาก ด้วงมะพร้าวครับ แนวนี่ครับ นี่ครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเราล้างก่อนนะครับ
กัดเพราะว่าพี่
ไม่กัดไม่กัด
เรื่องจริง
จริง เมื่อกี้ก็จับมาไปเนี่ยไม่กัดไม่กัด
ปากนะ คุยเสียวเว้ย
ไม่กัด
โยม
ปะทู
ปากไม่กัด
ไม่กัดโอ้โหจับมาเป็นเท่าไหร่แล้วฟาวฟาวเลยเลย
กัดไม่กัด กลัวกัดครับ
แหมถ้ามาหลอกเรา เรากลัวเป็นไงนะ
มิวรัดดงครับวันนี้กลัวด้วงกัดครับ
เฮ้ย
ไม่กัดปะโท
เฮ้ยนั่นยาวมากหลังเอ้ยโอ้โห
โอ้ลืมลืม
อืม
มีหัวไว้ขั้นหูไว้เราเนี่ย
ย้ำเนี่ยเราเมื่อกี้เนี่ย เอ็มจะดีนะกินไปก็ย้ำ
มีตัวนี่มีตัวใหญ่ด้วยนี่
ยาวอีกตัวไหนล่วงเราจับใจ
ลงอยู่เรื่อย ยาวอะ
มันนี่มันมัน
บรรยากาศริมสวนทุเรียนนะครับ ดูดอก ทุเรียน เริ่มบานแล้วก็มีนะครับ นี่ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะมา ทำเครื่องที่ใช้คั่วกันนะครับ ก็มีนะครับ กระเทียมครับ แล้วก็พริกไทย ปุ๊บ
ลาผักชีไม่ต้องใส่นะครับ
ไม่มีครับ ใส่เกลือไปนิดหน่อย เพื่อให้มันตำแหลกง่ายครับ หลังจากนั้นก็โขลกครับ
หลังบ้านครับนี่คอยล้างคอยอะไร
เห็นไหม
น้ำมันหมูนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะคั่วกับน้ำมันหมูนะครับ เพื่อความหอมครับ มันหมูแท้ๆครับเชือดเองข้างตรงนี้ครับ
แผนกหลังบ้านครับคนนี้
มันหมูเริ่มละลายแล้วครับ แล้วนะครับใส่ นี่ลงไปด้วงลงไปครับ ด้วงไปครับ
สู้ ตัวเล็กตัวน้อยเอาหมดนะครับ ไม่ได้ทารุณไม่ได้บาปนะพี่เนาะของกิน
ครับผมเขาทำกันอย่างนี้ครับ กินมาตั้งแต่สมัยรุ่น ปู่รุ่นย่าแล้วครับ เรียกว่าโตมา
โตมากับด้วง
ใช่ครับ สมัยอยุธยาตอนต้นนะครับตอนจะออกรบเขาก็นี่นะฮะคั่วด้วงแล้วไป กินเวลาออกรบครับ บำรุงครับ
ผัดโดยเชฟคุรัดดง
อร่อยเบอร์ครับรับรอง นิดนึงครับ อือ
ร้อน
อืม เร่งไฟนิดนึง
บรรยากาศนี่โห
สวนทุเรียน
สวนทุเรียน
บ้านรัดดงครับ
หน่วยชิมครับคนนี้
อร่อยเบิก
บรรยากาศสวนทุเรียนนะครับ ยามเย็นของคนทำสวนก็ เจอกันก็ กินเหล้า ไข่จะสุกแล้วครับ เอาจริงก็สุกแล้วเนาะพี่เนาะ
สุกแล้วแต่ว่า
แต่ว่าลมมันแรงครับทำแบบเอาดอกแก๊สไปที่อื่นหมด
ข้างในมันยัง ไม่ได้ทีเดี๋ยวต้องให้ข้างในมัน
เชฟ
อีกแล้วครับ อื้อหือ บอกเลยอร่อยเบิก ใกล้ได้ทีแล้วนะครับ เราจะเอาน้ำมันออกนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวจะใส่เครื่องเทศ
เอ๊ะน้ำมันมาจากตัวด้วงเลยเนาะ
ใช่ครับ น้ำมันมาน้ำมันมะพร้าวครับหอม เอามาคลุกข้าวได้เลยนะครับ อืมหอมครับ แล้ว
โปรตีนสุดยอด
เดี๋ยว ตำนะครับ
กระเทียมพริกไทย
กระเทียมพริกไทยครับแล้วก็เกลือ นิดหน่อยครับ เบาๆไฟนิดนึงครับอย่าจะไหม้ครับเอออ่าเรียกว่าดับเลย
ดับครับ
ดับแล้วครับ ครับ
นี่นี่นั่นนะนี่
ผิดพลาดนิดนึงครับ
พี่ต้องเอาช็อตน้อง
อ่าเบานิดนึงครับ หอม ครับ หอม
หอมหอมครับ หอมหอม
น้ำปลานิดนึงครับ รสดีนะครับ
รสดีหน่อย
แค่นี้พอนะครับพอดีใส่เกลือไปก่อน
นี่คนนี้เป็นคนจับมาเลยครับ ตาลหน่อยนะครับ มือเลื่อยครับคนนี้ หอมน้ำปลา
นะครับ ต้มนานเดี๋ยวจะเละครับ
ชิม
ผมชิมก่อนนะ อืม
เออนี่คืออะไรครับอร่อยไม่อร่อย
อร่อยเบิกครับ อร่อยเบิก
ปิดแก๊ส
อืม มันจะมีน้ำมันนะเป็นเป็นน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันหมูนะครับ
น้ำมันมะพร้าว
เรียกว่าสุขเพื่อสุขภาพครับ
ไม่รู้อ่ะพี่ สวนไหน
อืม
หวานเยอะ
มา อืมจาน
เค็มเลย
พร้อมเสิร์ฟครับ มา กิน
เก่งนะ
มาตัวมากิน กินเป็น
น้องกินเป็นป่ะมาเร็ว เดี๋ยว
เออ
อร่อย
มันจะติดใจ
เป็นไง
อร่อยเบิร์ครับอร่อยเบิร์ อร่อยเบอร์ครับ
อืม เสร็จแล้วก็นี่ครับ อืมรสหวานทานง่าย อืม คุณเป็นเปล่า คุณเป็นไหม ครับตัวแสบครับ อ่า
หลายบ้างครับผม
อร่อยเนาะกินอร่อยมันมันน้อง
ผมบอกกินตัวแบบนี้เนี่ย
เออนี่
ไม่จะกินตัวอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยตัว อย่างเงี้ยมันจะมัน
แม็กกี้นะลองฟังแม็กกี้นะ
มันจะมัน เป็นไงครับ เมนูวันนี้ครับผ่านครับ เดี๋ยวรอสมาชิกก่อนนะครับ
ไม่จะออกน้ำตัวเหรอน้อง
อืม อร่อยเบิกเบิกบาน
เบิกบาน
ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ ด้วงมะพร้าว
ทอดกระเทียมพริกไทย
ครับผม นี่นะครับ อร่อย ถ้าเพื่อนๆหาได้ก็ไปลอง มาคั่วแบบนี้ก็ได้นะครับ
มีตังหาซื้อกินไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับ
ต้องมีต้นมะพร้าวด้วยครับ
ต้องต้องเสียเวลาต้นมะพร้าวครับ
ครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องน้องใหม่ให้ด้วยนะครับรัฐดงCHANEL ครับ ต้องการเมนูอะไรก็ request กันมาได้นะครับ
ออกกล้องแอดแม่ตรงเนี้ย
ถ่ายเร็วเลยประมาณปุ่มผมไม่ไหน
ถ้าสามารถหาวัตถุดิบได้ก็จะ นำมาทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ
เดี๋ยวต่อไป
ช่องน้องใหม่ด้วย
ปลากระพงซ่อนแอบพี่
ปลากระพงซ่อนแอบนะครับ คนนี้บอกนะครับ
ปลาผมมีอยู่หน่อยเดี๋ยวผักครับ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม นี่ครับ
รสชาติแล้วก็ดิด
ครับผม พร้อมด้วยใส่สมุนไพร ยาหอมยาลมไปนิดหน่อยครับ กินแล้วติ๋งตังครับ สุดยอดครับ ลาไปกับบรรยากาศ บ้านสวนรัดดงนะครับ ยามเย็น <laughs> สวนทุเรียนนะครับ บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายหน่อย ไอริน บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีครับ